ลงมาก็ได้ ไม่เป็นหยัง
เป็นหยังให้ โอ้เรามาเปิดน้ำ
บ่เราจุดแค่นี้เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่เออว่าปล่อยมันไปน้ำให้นี่มันบ่มีเราไว้ แล้วมันหลุดไปเลยนี่
โอ้สูบ
เนี่ยจะเอาซ้ำนี่แหละ มันหล่นเลยบัดนี้
แล้วก็พ่อมันบ่
เออน่าจะมายื่น น้ำแรงน่าจะไปดับ
แล้วก็ปล่อยไว้สักก่อนพอดีล่ะ
ผู้ได้มาลกแม่เลย แม่หรือเจ้า
แม่ตัวเรามาอั่น แม่เรามาน่ะแม่เขาเห็นเราอยู่นี่เด้มื้อนี้
โอ้ยเรามาเสริมน้ำเรามาซักผ้าตัว
เจ้าตัดออกแล้วบ่หญ้าเนี่ย
แต่แล้วนี่ เป็นยมเป็นยมเห็นเขามาตัดแม่แล้ว
อยู่ในเขามันก็ตัดบ่ได้ ตัดหลายมันก็สิ พอแล้วล่ะอั่นคันมันหล่นอันนี้มาก็มันมาพี่นำให้มันพอซุ่มๆ แต่ดินมันก็ถือว่าอั่นบ่แห้งดอกนี่งานนี่
ขึ้นมาได้ด้วย
แต่ก็เป็นหม้องโนนหม้องอันนี้มันซื่อๆ ไปยัง เสียงหยัง เพิ่นเคาะอิหยังป่องๆ ทางโน้นก็สิบ่ค่อยงามปานใดเนาะข้าวก็ได้ แต่ก็แตกกอดีดี
มันได้ลง มันเฮ็ดได้ฮ้อนให้นี่ล่ะนะปัง
ฮอดเนี่ย
ต้องพูดกับพี่เขาโพดไป มันปรับได้อยู่มั้งแต่ปรับบ่ได้ก็เฮ็ดไป ข้าวโพด ปรับตมลงไปหั่น ปรับได้บ่ก็ปรับยากก็เฮ็ดข้าวโพดย้านบ่แห้งย้านไปกักอยู่หั่นอีก
ทางพู้นมันนั่น สุดคูน่ะมันอันนี้ มันคุม แต่ว่าคันดันลงไปก็สินี่อยู่ดันโน่นนี่บ่ แต่ก็เป็นงานใหญ่เติบเนาะ
ดันตมสิดันนั่น
งานมันกว้าง
คือ งามดันได้อยู่ ผมพยายามกับดันจนเลี่ยงอยู่มา
บ่
อืมมันก็
แต่ว่าต้องเฮ็ดนาตม
เออพอที่ตาก็ มันเที่ยงแล้วแล้วก็ไปไถดันขึ้นไว้แล้วอ่ะนี่ว่า
อืม
ผมปรับหน้าตมให้แล้ว ไม่พายมัน
เบิ่งข้างบักถั่วพู้นน่ะ ผู้ปลูกก็บ่มาเบิ่ง
ใช้แม่เนี่ยแล้ว
แม่เลาซักอันนี้เลาฉีดยาจักรอบแล้ว
แม่ฉีดยาฉีดรดน้ำแล้ว
เออ เลาบ่มาดอกยายแหว่เลาก็เฮ็ดไปซั้นล่ะ โอ้ยอันนี้ขึ้นเคียยาวแล้ว
ยังยัง
บักถั่วข้างบักถั่ว สิได้กิน คันพ่อใหญ่แหว่เฮ็ดนี่สิได้กินบ่ <laughs> หึ รอดละเนาะพุ่นคันบ่รอดมันสิไหลไปได้จั่งใด ดำไว้ก็ได้ซ้ำ ดำไว้ก็ซ้ำบ่ดำคือเก่า มันดันน้ำมา น้ำดันมามันก็เปื่อยบัดนอนนั่นพันอันนั้นแหม แห้ง เอ้ย แต่ว่าอันดำไว้เพิ่นเป็นกอดีดีเนาะ กอเขียวแตกงามเลยว่ะ หญ้าคูแทนเจ้าสิได้ตัดบ่ สิว่างมาตัดบ่ โอ้ยมันหล่นจนหมดแล้วแต่มันเต็มแล้ว ที่แรกข้อยก็คิดอยู่เดะว่าข้อยอั่น เอาอั่นหญ้าผือมาดำบ่วะ เบิ่งแล้วคันอั่นเอามาดำมันบ่แม่นดอก เพราะว่ามันก็เป็นใบคนละแบบอยู่ ผืออะมันขึ้นเองเบิ่ง อันนี้ข้าวดำ ข้าวดำพันมีหญ้า อันนี้ก็ดำไว้ แต่ก็ท่วม อันนี้คือเก่า โอ้ย หญ้ามาหกแท้ที่นี่ โอ้ เอ้า คือแห้งไวแท้วะ เบิ่งสูบแล้วก็แห้งแป๊บเดียว บ่โดนซ้ำ สูบใส่ก่อนหมู่ ซั่วว่าสิเต็มหมดก็ ตัวนี้ก็แห้งก่อนหมู่อีก ก็ได้สูบ เวียนไปเวียนมา เบิ่งสูบน้ำ ไหลบัวบัว ถ้าทางนี้แห้งแล้ว